วันนี้นะคะมาพบกับพี่ฝนอีกแล้วนะคะกำลังเดินมานะคะ ว่าจะเข้า metro นะคะบังเอิญนะคะ เห็นป้ายโฆษณาเขาก็จะมีป้ายโฆษณาติดตาม สถานีรถไฟเนาะป๊อบทุกคน คือ <laughs> เป็นคนที่ชอบเที่ยวนะเออที่รถไฟเมืองฝรั่งเศสนะทุกคนก็จะเห็นนะว่าเออมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะและที่สำคัญนะคือมันวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคนก็คือวิ่งไปสามร้อย ยี่สิบกิโลเมตรนะต่อชั่วโมงนะ <laughs> เออคือแบบ คือแบบเออถ้ามีแบบการ์ดอะไรของเขาเนี่ยราคาก็ยิ่งไปกันใหญ่นะเออเขาก็จะได้แบบสิทธิอะไรมากมายเลยนะทุกคนนี่แหละเอาให้ดูนะ เอส เอ็น ซี เอฟ นะของ ของเมืองฝรั่งเศสนะทุกคนเออวิ่งกันเร็วจริงๆนะคือแบบเออว่ะอะไรอย่างเงี้ยที่นี่นะคะก็เป็น ที่พี่ฝนยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบรถไฟนะคะสายสิบสามนั่นเองนะคะ ก็เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินมานะคะ เนี่ยมันก็จะมีแบบ ป้ายโฆษณาแบบ ให้เราและที่สำคัญนะก็คือแบบ เอ่อ เมืองฝรั่งเศสนะเขาชอบช้อปปิ้งช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชันนะทุกวันนี้นะเขาก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาเยอะใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะมากเลยนะทุกคนทุกอย่างเป็นแบบ ออนไลน์หมดนะทุกคนดูสิป้ายโฆษณาเต็มไปหมดเลยนะก็คือ หนังก็ยังมีเลยป้ายโฆษณาหนังนะนั่นนู่นนี่นะก็มาให้ดูนะก็คือแบบลักษณะประมาณนี้นะเวลาถ้าเราจะเข้าไปในรถ metro นะเราก็ ต้องมีบัตรนั่นแหละก็ถ้าจะไปไหนก็นั่นนู่นนี่ ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ metro นี่นะคะก็ประมาณสี่โมงสี่ สองโมงสี่สิบห้านะก็ดูเส้นทางให้ดีๆนะก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีช่องให้ซื้อตั๋วหรือว่าเราจะซื้อตั๋วเองอ่า อ่าอัตโนมัติก็ได้นะก็ว่ากันไปนะก็เข้ามาเล่าสู่กันฟังค่ะก็ ไปแล้วเขาก็จะให้ดูนะก็คือเขาก็ จะ มีบัตรเออบัตรรายวันหรือว่าบัตรรายเดือนก็ว่ากันไป <laughs> นะ ก็ว่ากันไปนะทุกคนก็ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ ก็ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะลานะคะสวัสดีค่ะหรือว่าจะเข้าไปดูข้างในกับพี่ฝนเข้าไปดูข้างในกับพี่ฝนก็ได้เนาะ พี่ฝนก็มีบัตรรายรายเดือนนะพี่ฝนก็เข้ามานะนั่นนี่โอเค นี่ ทีนะว่าเราจะไปเส้นทางไหนนะนั่นนู่นนี่นะ เนี่ยโฆษณาหนัง มาฝรั่งเศสนะทุกคนต้องแบบรู้จักภาษาฝรั่งเศสนิดนึง แต่ว่าก็รุ่นใหม่ๆเขาก็พูดภาษาอังกฤษกันแล้วแหละ ก็ ยี่ห้อนี้นะใช้ดีนะกามิน เข้ามาเนาะก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละก็จะเป็น ที่ให้นั่ง รอแล้วก็ อากาศนั่นนู่นนี่นะทุกคน
Sur les quais ou dans les trains, assurez-vous de ne jamais oublier vos sacs ou bagages. Merci.
Please ensure you take all your possessions with you. Thank you.
ให้ฟังว่ามีภาษาอะไรบ้าง
Vergessen haben. Por favor, no olviden recoger todo su equipaje.
Verificate di non aver dimenticato nulla.
มีภาษาอะไรบ้าง
Grazie.
นี่นะคะก็เอามาให้ดูนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ